สวัสดีค่ะ หัวข้อนี้คือการพิมพ์ สปส หนึ่งขีดศูนย์สาม แบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตนสำหรับผู้ประกันตนที่ยังไม่เคยมีบัตรประกันสังคมนะคะ ไปที่เมนูเงินเดือนนะคะ รายงานติดต่อข้างนอกค่ะ ไปที่เมนูแบบขึ้นทะเบียนผู้ประกันตน สปส หนึ่งขีดศูนย์สาม นะคะ รหัสคือ พี เอส เอส โอ หนึ่งศูนย์สาม ค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะคะ มาที่ช่องตั้งแต่วันที่นะคะ คือ ศูนย์หนึ่งศูนย์สองสองห้าห้าแปด ค่ะ ถึง ยี่สิบแปดศูนย์สอง นะคะ สองห้าห้าแปด มาที่บรรทัดนะวันที่นะคะ เราจะสมมติว่าเป็นวันที่ สิบห้า เดือนสอง นะคะ แล้วก็คลิกปุ่มโอเคค่ะ ตอนนี้แบบ สปส หนึ่งขีดศูนย์สาม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเราจะกด เอฟ สิบ นะคะ กด Cancel ค่ะ สำหรับแบบ สปส หนึ่งขีดศูนย์สาม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ